คงนี่คือล่ามที่มาแปลภาษาจริงให้เราวังนี่หน้าที่รัก ชิบหายแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปิมสามศูนย์ห้าปรบมือครับ นี่ยังไม่ทันเข้ารายการเลยนะ มีมแรกคุณผู้ชมครับพวกมึงอย่าบอกนะว่าคิดถึงกูอะ ติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆคุณผู้ชมตอนนี้กัมพูชาถอยกลับไปแล้วนะครับผมจริงๆก็ไม่ได้อยากจะว่านะเฮ้ยเอาเวลาที่จะมาหาเรื่องประเทศชาวบ้านเขาเนี่ยกลับไปทำประเทศตัวเองให้มันดีก่อนประชาชนเดือดร้อนกันผมตามเลยเข้าไปอ่านเข้าไปเช็คเลยว่าเอ้ยบ้านเมืองเขาอยู่ยังไงอะไรยังไงโอ้โห สถานการณ์เศรษฐกิจคือไม่ได้ดีเลยประเทศเงินก็ไม่ค่อยจะมีและยังจะมาหาเรื่องประเทศคนอื่นเขาอีก เท่าที่ผมดูนะอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยสู้ไทยเรายากมากคุณผู้ชมและยังจะเก๋ามันเสียบแม่งเลย <laughs> แต่แล้วมันจบไปแล้วจบไปแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนายกเลยก็นะ บริหารประเทศยังไงให้คนคิดถึงลุงตู่วะสุดยอดมาเข้าสู่รายการพักสมองคุณผู้ชม part นี้สามร้อยห้าแล้วนะครับผมก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมาทิ้งก็นี่มันรายการพักสมอง ไปยังกล้าไปร่วมงานกับเขาเนาะจริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง เธอนี่มันร้ายจริงๆเลยนะยายลีนุกถึงกับหยุดสายพานเขาอะเข้าใจเหรอว่าแม่ป่วยแต่ทำแบบเนี้ยมันถูกต้องแล้วเหรอถ้าแม่รู้ว่าทำอย่างนี้ไปอะคุณแม่จะภูมิใจในตัวคุณไหมขออนุญาตเบียว <laughs> แม่ป่วยจะตายยังมีอารมณ์มาเต้นอันนี้เบียวหนักเลยนะ <laughs> ลีนุกตัดสายพานเราทำไมอะ คู่แข่ง คู่แข่งน้อยหนา โคตรจะอินกับซีรีส์เฮ้ยหนังมันจบซีรีส์มันจบไปแล้วนี่ชีวิตจริงซีรีส์มันออกมาปังออกมาปัวเขาก็มีจัดปาร์ตี้กันเออนักแสดงก็มาร่วมสนุกสนานกันโอ้ยอินเกินดีนะตรวจเยี่ยวไม่โดนคนละคนนะ <laughs> มึงมั่วเลยเนี่ยมึงเอาคนนี้มาผสมกับคนนี้เละเทะไปหมดแล้วเออเพราะกูคิดว่ามึงคือม้าที่ดีที่สุดในทีมเราและนี่ม้าทีมเราฮะ ลุยเจียนี่หมาที่มึงบอกว่าดีเลยเนี่ย คอมเมนต์นักรบตัวจริงอะแต่ตายคนเดียวยี่สิบตัวยี่สิบตัว ไอ้หมาเวนอันนี้หมาโดดคนดีดหรือเปล่าฮะ เฮีย ผมขอหนึ่งโลเลือกเอาไป คืออะไรเฮีย Logitech ไงนี่ ไม่ได้สปอนนะแต่เอาให้ฮะ เอาไปโลหนึ่ง Logitech แต่กูใช้ Razer ซึ่งทั้ง Logitech และ Razer ก็ไม่มีเจ้าไหนจ่ายกูฮะ โปรโมทให้ไง เอออีนี่ถ้าชวนมาค้างที่ห้องเราทำแบบนี้ทีหลังไม่ต้องชวนนะแม่งล็อกซะแน่นเลย โอ้โห นี่มึงกะไม่ให้กูดมเลยนะโอ้โหล็อกล็อกข้างล่างคุณผู้ชมมีกุญแจด้วยนะกันโดนบุกทะลุทะลวงไง นี่โอ้โหเหล็กเหล็กทั้งนั้น แล้วมึงดูคนคอมเมนต์ดิต้องพกหินเจียไปด้วยฮะ เง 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 เงียน โอ้ย คือเข้าใจนะคือการลงทุนนะมีความเสี่ยงเข้าใจอะหุ้นมันมีขึ้นแล้วมันก็มีลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่นี่นี่มึงทะลุพื้นเลยนะ แม่งแม่งลงแบบลงไม่ทิ้งไส้เลย แม่งทะเลเลือดนะ โอ้ แม่งคัดล็อตไม่ทันโดนลูดหมดบัญชีแล้วอย่างเงี้ย สงครามส่งด่วนนะ มาพร้อม status ใครแพ้ก็ไปพระรามสองนะ โอ้โห in trend จริงเลยนะ Mister Fight Channel นะครับเนี่ยเขาจะจัดมวยจัดอะไรอย่างเงี้ยแบบกระชับมิตรอะไม่รู้ว่ากระชับมิตรจริงเปล่า แม่งต่อยกันเอาตายผมนั่งดูแม่งต่อยกันเอาตายเลยโอ้โห กูจะส่งหมัดไปที่หน้ามึงอะส่งด่วนเลยอะอโน เจ้าจงรับไปซะอาวุธในตำนาน อาร์ พี จี โอ้ เสียบ โอ้โหเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ซามูไรเขาไม่จับดาบจับคาตานะกันแล้วเหรอเขาแบก อาร์ พี จี กันแล้วเนี่ย มึงคิดดูนะเว้ยในสงครามขี่ม้ากัน ซามูไรต้องขี่ม้า นี่ดาบนี่ตีจากช่างตีเหล็กชื่อดังของแคว้นบาบาบาโอ้เสียบ คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้างผมเบียร์ได้ยันเช้าตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว นะยินดีด้วยนะครับตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้วครับผมคุณแดกเบียร์จนได้เป็นหัวแถวเลย แม่ง มีมโคตรขี้เมาเลย ช่วงนี้มีมซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเยอะๆหน่อยนะคุณผู้ชมมันมีหลายฉากมากที่เอามาเล่นกันได้เยอะไปหมดเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะอันเนี้ยตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว อย่าเริ่มทำสงครามราคาเพราะถ้าทุกเจ้าแข่งกันลดตลาดมันจะพังเข้าใจไหมตีเล็ก ตีเล็กหรือตีน้อยอะ แล้วตีเล็กบอกเดี๋ยวเจอกูร้อยเก้าเก้าทุกสาขา ตอนนี้เนี่ย เอ็ม เค เขาออกโปรโมชั่นมาเป็นบุฟเฟ่ต์โหแต่หลายๆคนเข้าไปกินก็เจอปัญหานะของไม่ครบของเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือในมุมผมนะผมได้กิน เอ็ม เค เป็นประจำคุณผู้ชมพาแม่ไปกินอะไรอย่างเงี้ยคือ เอ็ม เค ส่วน เอ็ม เค ตีน้อยส่วนตีน้อยผมว่าสองที่นี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่คู่แข่งกันนะ เอ็ม เค อ่ะมันก็จะมีแบบกลุ่มลูกค้าของเขาที่แบบเป็น feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยตีน้อยก็จะเป็น feel วัยรุ่นหน่อยผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะพอ เอ็ม เค ลดราคาหรือว่าทำเอ่อโปรบุฟเฟ่อะผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ตัวเขาอะอันนี้เราพูดในมุมผู้บริโภคนะนึกออกปะแล้วตีน้อยเขาเอาสุดคุณผู้ชมดูดิจันทร์ถึงศุกร์เหลือหัวละร้อยเก้าเก้า เจ็ดเค ซื้อมาสามโลฝาดหมดเลยก็มึงเปลือก อร่อยเต็มคำอะ ก็เปลือกมันฝาดมังคุดโอ้ยกินเปลือกกันนะเจ หยิบมา บีบ แงะข้างในสีขาวไปแดกเปลือกแดกทำไมเล่า เออของนี่คือล่ามที่มาแปลภาษาจริงให้เราวังนี่นะที่รัก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายทั้งคืนเลย มังสีโสซื้อเก๋เหล่าใกล้ ห้ามขีดเขียนนะ ไอ้เชื่อคอมเมนต์คำพูดมากมายความหมายช่างมันนะ คิดถึงรายการไอศครีมว่ะ ปิดซีรีส์อีได้แล้วทำอะไรต่อ ผมว่าผมจะไปเล่นหนังอะ ไอ้เหี้ยมีมแม่งทั้ง part เลยอะมีมทั้ง part เลยอะ part ที่แล้วอะมีมยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเพราะว่าซีรีส์เพิ่ง on อะเนอะโอ้โหแต่ part นี้แม่งแน่นๆเลย อะอะเฮียอยากรู้เหรออะเฮียอยากรู้ คนแม่งคือสรรหาทำ น้ำพริกถึงแล้วค่ะลูกชอบมากเย้ ชอบมากเลยการกระแทก ได้ปุ๊บน้องทิ้งน้ำพริกเลยใครจะกินเสี่ยงชีวิตขนาดนั้นนะ น้องเอาเม็ดปอแปะมาเล่น ยังไม่แจ้งตำรวจอีกหรอครับแม่ใจมารบังคับให้ลูกกินอุปกรณ์ก่อสร้าง เฮ้ยน้ำพริกแคบหมูเฮ้ยไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูน ไม่ขึ้นฟีดนานมากไม่รู้จะขึ้นอีกทำไม คอมเมนต์โคตรโคตรใจร้ายเลย เล่าเรื่องที่โกหกคนอื่นเรื่องล่าสุด เรื่องไหนวะ ก็พูดไปเรื่อย เล่าไม่ได้เพราะทุกวันนี้อีฉันแยกเรื่องจริงกับเรื่องเท็จไม่ออกแล้วค่ะ คอมเมนต์โคตรแรงอ่านแล้วโคตรเจ็บ เธอถ้าเธอรำคาญใครเธอก็บล็อกบล็อกไปเถอะมันเสียสุขภาพจิตครับบล็อก บล็อกมึงอะ ขอบคุณนะที่คำแนะนำอะตอนแรกว่าจะกดบล็อกแล้วแต่ไม่กล้าพอเธอมาพูดอย่างเงี้ยเราก็เกิดความมั่นใจก็เลยบล็อกมึงเลย เหี้ยชีวิต เสื้อคนแซ่บๆอะ ใครเขาสกรีนเสื้อให้มึงใส่เนี่ย ขายกวางบางครั้งเขาเห่าแต่มันเป็นเพราะเขาพูดได้สองภาษาโอ้โหนี่ ตัว limited เลยอะ ไอ้เหี้ยเคยได้ยินแต่กวางเรนเดียร์อันนี้กวางเรนด็อกอะ พูดได้สองภาษาอ๋อมึงสองภาษา ฉันไม่ชอบวันพีชค่ะมันดูปยอ เกียร์ทิ้ง อืม มันดูปยองั้นมึงก็เดินกลับบ้านไปแล้วกัน ออก กูชอบเกียร์ทิ้งว่ะเกียร์ทิ้ง เฮ้ยวิธีขอโทษแฟนเอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเลยนะ ก็มึงไม่เคยขอโทษเลยไงพูดละขึ้น ฟังไว้มั่ง ขอปรึกษาหน่อยครับพี่เมธีเคยมีแฟนไหมครับเคยมีสิแล้วทำไมอ่ะผมทะเลาะแล้วตีกันครับจะเลิกกันแล้วตอนพี่มีแฟนพี่ไม่เคยตีแฟนเลยยังเลิกกันเลยเอ้าเลิกเพราะอะไรอะครับพี่ไปตีแทนนะ จริงดีนะดีดี ไม่เคยตีแฟนลงไม้ลงมือดีนะไปตีกันแทนนะ ใจพี่เมธีเนี่ยมันสุดจริงๆนะพี่นะเออโอ้โหที่ดินของผมทำไมหญ้ามันรกขนาดนี้ให้ลุงฟันไหมก็ดีครับลุง มึงฟันอะไรเนี่ยลุง ลุงลุงอุ้ยลุงลุงอุ้ยลุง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  ลุงออกแป๊บนึงดุมเท้าวัสลีนให้ คอมเมนต์สุดรู้เตี๋ยวอะ เศรษฐกิจแบบเนี้ยอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนเอาช้อนมาเป็นกระจก <laughs> อะไรประหยัดได้มันก็ต้องประหยัดนะคุณผู้ชมนะเออเฮียเห็นใจมึงวะหนุ่ม มึง <laughs> อย่าขับเร็วนะช้อนไป <laughs> เนี่ยตอนขี่มอไซค์ก็เป็นกระจกให้เราหิวหิวก็เอามาตักข้าวกินได้อีกด้วยโอ้โห two in one นะ <laughs> อ่ะ part นี้แต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมนะผมชอบมากเลยวันนี้ยิ่งเป็นมีมหนังนะผมแบบเข้าเส้นจัดเลยว่ะช่วงนี้ผมแบบเข้าเส้นอะไรง่ายนะยิ่งใน TikTok ตอนนี้กำลังมาเลยอะไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา ฝากกดไลค์เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ